ไบเอ็มจี วันนี้ผมมารีวิวสวนพ่อผม ตามมาเลย อันนี้สนามบอลนะครับ ส่วนอันนั้นบ้านพ่อผม อันนั้นสวนส้มผม เฮ้ย สวนส้มพ่อ อันนี้ป่ายางพ่อนะครับ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นอีก อันนี้น้ำผมนะครับ เดี๋ยวพาสำรวจทั่วเลย
รู้เปล่าไอ้แกะเมื่อกี้มันกินขนมปังได้ด้วย
เครื่องนี้ดิ นี่ตรงนี้
รู้เปล่าไอ้แกะมันกินขนมปังได้ด้วย
นี่คือ
เครื่องปุ๋ยยาง
บ้าอย่าไปขึ้นบ้าน
บายเอ็มจี วันนี้ผมมาสอนวิธีหนีบส้มมันหนีบอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย โอ้ หนีบผม ปั๊บ
เบิร์ดกูไอ้แก่
นี่มันหนีบหญ้าได้ด้วยนะคะ
แล้วหนีบกล้วยได้ป่ะ
หนีบกล้วยก็ได้ โอ้ย น้ำยางขด